ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตาม
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แลนแลนพาผู้ชมทางบ้านนะคะ มาเที่ยวเขาพนมรุ้งค่ะ มาเก็บภาพบรรยากาศสวยงามไปฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะเคยมาแล้ว แต่หลาย ๆ ท่านก็ยังไม่เคยมา ส่วนแลนแลนค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศพร้อมกันนะว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ เรามาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์กันนะคะ ซึ่งแลนมางานประกวดค่ะ ก็ถือโอกาสมาแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศสวยงามไปฝากผู้ชมทางบ้านค่ะ ต้องซื้อบัตรเข้าชมด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าไปซื้อบัตรตรงไหน ด้านหน้าที่เรามองเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นร้านจำหน่ายขายของฝากต่างๆนะคะ เป็นของฝาก เนี่ยผ้าพันคอกระเป๋าสวยๆ กระเป๋าสวยๆ วันนี้เรามาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโอ้ผ้าถุงสวยๆนั่นเลยเนี่ย สวยงามมาก ของฝากเยอะแยะเลยอะ หมวก ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม ดูกระเป๋า กระเป๋าสวยจังเลย สวยจังเลยอะ จากสาร อุ้ยสวยๆอย่างนั้นเลยอุ้ยผ้าถุงสวยจังเลย ผ้าถุงสวยมาก ผ้าไหมผ้าฝ้าย
ผ้าทอบุรีรัมย์จ้ะ
ผ้าทอบุรีรัมย์
ผ้ามัดหมี่ตีนแดงก็300จ้ะ
มัดหมี่ตีนแดง
จ้า จ้าตัดสำเร็จเลยค่ะหุ่นไหนพี่ก็ไปนุ่งได้
ค่ะ สวยๆสวยๆทั้งนั้นเลย
จ้ะเสื้อเข้าชุดก็มี
ค่ะ
จ้าเป็นชุด
เก็บภาพ สวยๆนะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะคะ ดูรถด้านหน้าค่ะเรามาถึงนี่ก็ เที่ยงนะคะ เที่ยง ปราสาทพนมรุ้ง
ใครจะไม่รู้โอ้ยรู้ แต่ว่าขี้เหนียวอ่ะ
ร่มรื่นดีจังเลย ร่มรื่นมาก นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ โอ้ย เดินขึ้นแค่นี้ก็หอบแหกๆดีนะเตรียมรองเท้าผ้าใบมา ดีที่เตรียมรองเท้าผ้าใบมา ครั้งแรกในชีวิตนะคะผู้ชมค่ะ ครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมา จริงๆแล้วนี่เป็นครั้งที่2ที่แลนแลน มาจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แต่มาครั้งก่อน ก็ไม่ได้แวะมา โอ้ยต้องเดินบันได เดินขึ้นบันไดอีกหลายขั้น ได้มาแล้วค่ะบัตรผ่านประตู ท่านละ20 บาทนะคะ เดี๋ยวถ่ายลงไปข้างล่าง นี่ค่ะ ก่อนจะขึ้นไปด้านบนก็จะมีป้อมจำหน่ายบัตรผ่านประตู เราก็จะขึ้นไปด้านนี้ เห็นบันไดแล้วก็เหนื่อยเลยค่ะผู้ชมค่ะ นี่แลนมาคนเดียวนะเดินทางมาคนเดียว2 ครั้งและครั้งก่อนมาบุรีรัมย์ก็มาคนเดียว ครั้งนี้ก็มาคนเดียว โอ้ย หมดเรี่ยวหมดแรง ดีนะเตรียมรองเท้าผ้าใบไว้ในรถ ไม่งั้นน่ะ หมดสิทธิ์เลย โอ้ย สวยมาก นี่ขนาดยังไม่เห็นนะเนี่ย แค่วิวทิวทัศน์นะเนี่ย ถ่ายให้ผู้ชมได้ชมรอบๆนะคะ ชมบรรยากาศทางเดินขึ้นค่ะ ถ้าผู้สูงอายุมานะ หมดสิทธิ์เลยอะ ว้าว ผู้ชมเห็นแต่ไกลแล้ว สวยงามจริงๆเลย ไปต่อค่ะ สวยมาก นี่เที่ยงกว่านะคะ เกือบบ่ายโมงแล้ว ดีหน่อยค่ะที่วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เห็นแต่ไกล ถือว่ามีบุญวาสนาค่ะผู้ชมค่ะที่วันนี้ แลนตั้งใจมานะ ขับรถจากตัวจังหวัดออกมา 70 กิโลเมตรค่ะ มาถึงที่นี่ มางานประกวดบอนสีค่ะ ถ้าไม่มางานประกวดก็คงไม่มีโอกาสได้มา วันนี้มาถึงแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศไปฝากผู้ชมทางบ้านค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยมาเชิญชวนได้นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นขึ้นกับอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาเชิญชวนค่ะ โอ้ยแค่เห็นบันได <laughs> ผู้ชมค่ะเชื่อไหม เห็นบันไดขึ้น เห็นบันไดทางขึ้น โอ้โห สุดยอดเลยบันไดทางขึ้น นักท่องเที่ยวก็พอมีนะคะ ก็พอมีอยู่ จริงๆแล้วบุรีรัมย์ก็มี สถานที่ ประวัติศาสตร์ ปราสาทเก่าแก่ในประวัติศาสตร์เยอะเลยนะคะ สวยๆอย่างนั้น ดูสิเนี่ย สร้างมาตั้งกี่ร้อยปีเราไม่รู้ เสียงเครื่องตัดหญ้า เจ้าหน้าที่มาตัดหญ้า สงสัยต้องนั่งพักเหนื่อยก่อนนะ ต้องนั่งพักก่อนขึ้นนะ โซนทางภาคอีสานนี่มีสถานที่สวยๆงามๆให้มาเที่ยวเยอะนะคะ หลายๆจังหวัดเลยอะแทบจะทุกจังหวัดเลยค่ะ วัฒนธรรม ของแต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เราจะเดินไหวไหมคะเนี่ยเสร็จต้องนั่งพักเหนื่อยก่อนเนาะ หาที่นั่งพักเหนื่อยก่อน ก่อนจะเดินขึ้น นี่แลนนั่งพักมา2 รอบแล้วนะคะ จากที่จอดรถเข้ามา ก็เดินไกลพอสมควร ผู้สูงอายุนี่หมดสิทธิ์เลยอะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีทางที่รถขึ้นมาได้หรือเปล่า พักเหนื่อยก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อค่ะ ตอนขึ้นเนี่ย <laughs> หนักหนาสาหัส แต่ตอนลงก็คงจะสบายหน่อย เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศด้านบนให้ผู้ชมได้ชมนะ ใครยังไม่เคยมาเชิญชวนนะคะ แลนก็มาครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลย พักก่อน พักก่อนค่ะ <laughs> ใกล้ถึงแล้ว นี่เห็นไหมคะ มองลงไป เดี๋ยวมองลงไปด้านล่างนะ ดูด้านล่างค่ะที่เราเดินมา นู่น ไกลๆนู่นเลย ขึ้นต่อ ถึงแล้ว โอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ นั่งก่อน พักก่อน เดี๋ยวจะพาผู้ชมเข้าไปชมด้านในค่ะ มีรถเข้ามาถึงนะคะ มีรถเข้ามา มีรถขึ้นมาได้ค่ะมาด้านหลัง ขึ้นมาด้านหลัง ถ้านั่งรถขึ้นมาเนี่ย ค่าผ่านประตูจะอยู่ที่ท่านละ70 บาทนะคะ และส่วนด้านหน้าค่ะก็จะเดินไกลหน่อย ก็จะเสียค่าผ่านประตู ท่านละ20 บาทค่ะ ถึงแล้วผู้ชมค่ะ สาธุสาธุ สาธุสาธุ เดี๋ยวแลนจะพาทุกท่าน เดินเข้าไป ด้านในปราสาท สวยมาก สวยมาก มืดๆหน่อยนะคะ มีกลิ่นค้างคาวด้วย ห้ามผ่านประตูด้านหน้า ให้เข้าประตูด้านข้างค่ะ นี่เราขึ้นมา ด้านบนสุดแล้วนะคะ บนสุดแล้ว โหไม่น่าเชื่อ ฝีมือคนโบราณ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยอะ สวยมากสวยมากผู้ชม นี่นะคะที่เรามองเห็นด้านล่างสูงๆเรา มาถึงด้านบนสุดแล้วนะ โอ้เย็นมากเลยขึ้นมาด้านบน มืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนในถ้ำเลยอ่ะ อันนี้เราอยู่ใต้องค์ปราสาท จะมีกลิ่นค้างคาว ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนอยู่นะ นักท่องเที่ยวเยอะอยู่ค่ะ อ๋อ ด้านหลังก็จะมีที่จอดรถ เขาจะมีทั้งหมด 3 ประตูนะคะ ประตู 1 ประตู 1 นี้เป็นด้านหน้าองค์ปราสาทค่ะ แล้วก็ประตู 2 แล้วก็ประตู 3 ค่ะ ก็ถ้าเข้าประตู 3 นะคะ ก็จะเดินใกล้หน่อย ผู้สูงอายุก็สามารถขึ้นมาได้ สวยงาม แต่ถ้าเข้าประตู 1 ผู้สูงอายุมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดินไกลมากที่แลนพาเดิน เขาบอกว่าถ้ามาถ่ายตอนตะวันใกล้ตกดินเนี่ยจะสวยงามมากเลยอะ ตะวันตกนี่เห็นไหมพระอาทิตย์ตรง 15 ช่องประตู ทั้งหมดมี 15 ช่องประตูนะคะ อ๋อมีช่วงเวลาอยู่ค่ะผู้ชมค่ะ วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 เมษายน เวลา 6 โมง 3 นาทีค่ะ แล้วก็วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กันยา ตี 5:57 นาทีค่ะ แล้ววันที่ 5 ถึงวันที่ 7 มีนา อันนี้ช่วงเย็นค่ะ ช่วงเย็น 6 โมง ถึง 16 ถึง 6 โมง 6 โมงเย็น 15 นาที แล้ววันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ตุลา 5 โมงเย็น 55 นาทีค่ะ นี่จะเห็นภาพสวยๆแบบนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าแล้วค่ะ ที่แลนมาเนี่ย โห มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไปฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ อธิษฐานจิตไปด้วยกันนะคะ ขอพรไปด้วยกันค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ ที่แลนพาเที่ยวได้มีโอกาส มาเที่ยวที่นี่ มากราบขอพรที่นี่ค่ะ มาเดินชมวิวทิวทัศน์ แล้วพื้นที่รอบๆก็สวยงาม โอ้ย แค่วิวทิวทัศน์นี้ก็เหลือเฟือ สวยงาม ผู้สูงอายุมาได้นะคะ หน้าประตู 3 ค่ะ สามารถนำรถยนต์เข้ามา แต่ว่าค่าผ่านประตูก็จะแพงหน่อย ท่านละ 70 บาท แต่ถ้าเข้าประตู 1 ท่านละ 20 บาทค่ะ แต่ประตู 1 เนี่ย คือมองเห็นปราสาทได้ไกลมาก แล้วก็สวยงามมาก ประตู 1 สวยมาก มีจุดให้ไหว้ปราสาท เดี๋ยวขอไปไหว้ก่อน สามารถขับรถขึ้นมาได้เนี่ย ผู้สูงอายุมาได้ค่ะ มีทางเนี่ย ทางเข็นรถขึ้น อ๋อ เราต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาเองอะ ผู้ชมค่ะ แลนไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย เพราะเราไม่เคยมา ต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาเอง แล้วก็มาไหว้จุดนี้ อันนี้นะคะ ลานตรงนี้น่าจะเป็นลานปฏิบัติธรรมค่ะ ลานกิจกรรมต่างๆ น่าจะจัดอยู่บริเวณนี้นะคะ เวลามีงานบวงสรวงต่างๆค่ะ อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะคะ ผู้ชมค่ะ แลนไม่ได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาก็ไหว้มือเปล่านะคะ พนมมืออธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันค่ะ เอาบุญไปฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ สาธุ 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 จากที่ไหว้ขอพรเสร็จแล้ว เราก็ จะพาผู้ชมกลับค่ะ ท่านใดยังไม่เคยมามาได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ให้เข้าประตู 3 นะคะ ขับรถเข้ามาประตู 3 ก็จะมีค่าผ่านประตูท่านละ 70 บาท แต่ถ้ามาประตู 1 นะ ด้านหน้าก็จะมีสินค้าของฝากวางจำหน่าย แล้วก็จะเดินไกลนิดนึงค่ะ แต่ว่า ภาพบรรยากาศที่คุณเห็น วิวทิวทัศน์ที่คุณเห็นเนี่ยจะมองเห็นปราสาทได้ไกลแล้วก็สวยงามมาก คุ้มกับการเดินค่ะผู้ชมค่ะ ถ้าเข้าประตู 1 วันนี้นักท่องเที่ยวก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ถือว่าเยอะอยู่ ลีลาวดีสีชมพูสวยมาก คุ้มกับการเดินเหนื่อยหอบหอบแห้งๆค่ะ คุ้มมาก ปราสาทพนมรุ้งค่ะ วันนี้พาผู้ชมมาเที่ยวปราสาทพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้แลแลนก็กำลังจะพาผู้ชมทางบ้านค่ะ เดินลงไปด้านล่าง เยอะอยู่ เยอะอยู่ นักท่องเที่ยวเยอะอยู่ค่ะ นี่เห็นไหม เยอะอยู่ ถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งค่ะ สวยงามมาก จากที่จอดรถแล้วก็เดินมาถึงปราสาทนะคะ ผู้ชมค่ะประตู 1นะ ประมาณ 1 กิโลเมตร <laughs> ประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ไกลพอสมควร แล้วก็มีบันได <laughs> นี่ดูค่ะ ตอนลงไม่เท่าไหร่ ตอนลงได้อยู่ แต่ตอนขึ้น <laughs> นั่งพัก 2 รอบ 3 รอบเลยอะ คุ้มกับการเดินทาง คุ้มกับความเหนื่อย ครั้งแรกในชีวิตนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เป็นครั้งที่สอง ที่มาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โห คุณยาย โห โห คุณยายเก่งจังเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็ได้วิ่ง
<laughs> คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เข้าโบสถ์หลานนี่
คุณยายอายุเท่าไหร่คะ
ยังปิ๊งอยู่เลย
75
โอ้ย แล้วขึ้นไปถึงด้านบนไหมคะ
ถึงด้านหลังนู่นน่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ 75
นี่คนนี้80
โอ้
พาคนเฒ่ามาทรมาน
<laughs> แต่ถ้าขับรถขึ้นประตู3อ่ะ เกือบถึงเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเข้าประตู3
ไปเห็นแล้วไปดูแล้ว
ค่ะ
เห็น
ผู้สูงอายุจะไม่ทรมานเท่าไหร่ถ้าเข้าประตู3แต่พอมาเข้าประตู1อ่ะเดินไปกิโล
ทีนี้เราจะไม่เห็นทัศนียภาพในต้นทางมา
ใช่ค่ะใช่เนี่ยขึ้นประตู1เนี่ยเห็นชัดเลยค่ะ ความสวยเนี่ย จริงค่ะจริง
ถ้าขึ้นประตูนี่มาเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะใช่ ทนเหนื่อยหน่อยเนาะ
ๆคนเหนื่อยเอาหน่อย
โอ้โห 70 กว่า 80 ค่ะผู้ชมค่ะ <laughs> ท่านแข็งแรงมากเลยอ่ะ หมดแรง 1 กิโลเมตรได้นะคะ ใครเข้าประตู1ก็เตรียมตัว แต่ว่าประตู1สวยงามจริงๆค่ะ ขากลับไม่เท่าไหร่เพราะเดินลง ขาขึ้นเจ้าพระคุณเอ้ย แทบหมดแรง นั่งพักตั้งหลายรอบ แต่อยากได้ภาพสวยๆ อยากได้บรรยากาศสวยๆไปฝากผู้ชมทางบ้าน ก็ต้องยอมเหนื่อย แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ได้มา คุ้มกับการเดินทางค่ะผู้ชมค่ะ และทางขึ้นก็จะขึ้นเขามาหน่อยนึงนะ ขับรถต้องขึ้นเกียร์ต่ำมาตลอดเลย ขึ้นเขามาประมาณ 5 กิโลเนี่ยมั้ง วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะอยู่ เยอะอยู่ก็ทยอยมากันเรื่อยๆ ด้านบนก็เยอะ ด้านนี้ก็มีพอสมควร ใครยังไม่เคยมาเชิญชวนได้นะคะ ปราสาทพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะ คลิปต่อไปแลนแลนพาเที่ยวจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ